เขา เห็นเขาแสดงออกถึงการบรรลุธรรมกันในแบบต่างๆแล้วญาติโยมเนี่ยก็มีหลากหลายระดับหลากหลายเลเวล บางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจไปเลยเนี่ยผมที่ผมเคยเห็นนะว่าบรรลุธรรมเนี่ยถึงขั้นว่าต้องมีคุณวิเศษชนิดที่ว่าต้องแสดงฤทธิ์ได้เลยหรือว่าต้องมีวิชาสามเลย จะมีอาสวัคยานอย่างเดียวไม่ได้ต้องเห็นอดีต ตัวเองเห็นอดีตคนอื่นต้องรู้การเกิดการตายของสัตว์คือล็อกสเปคเลย จะมาเห็นความคิดเนี่ยทำความรู้สึกตัวเห็นความคิดแล้วบรรลุธรรมเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงเขาว่าเห็นความคิดเป็นเหตุให้บรรลุธรรมได้อย่างไร
พระอรหันต์เนี่ยจะมีสัมมยะสี่
อืม
เช่นว่ารู้อัดว่าจะทำอะไรรู้การโคจรว่าจะไปทางไหนรู้สัปปายะว่าทำยังไงถึงจะเหมาะสมนะ
ครับ ครับ
รู้ความไม่หลงด้วยนะอสัมโมหะตัวสุดท้ายนะสัมมยะทั้งสี่ฉะนั้น
อืม
มันเป็นที่สุดของที่สุดของธรรมที่ละเอียดแล้วเราก็พูดในฐานะที่ว่านักปฏิบัติเพื่อให้ผู้ที่ปฏิบัติได้เข้าใจถึงสภาวะ ไม่ได้พูดว่าไปตามหนังสือนะ
ครับ
บางทีหนังสืออารมณ์ใจต่างๆเนี่ยภาษามนุษย์มันใช้ไม่หมดต้องเข้าไปเห็นเองนะเพราะพระธรรมคนนี้เป็นพระธรรมที่ละเอียดนะเป็นของที่เราจะก้าวข้ามสู่ความเป็นอริยบุคคลกัน เริ่มตั้งแต่ละสังโยชน์เบื้องต่ำก่อน คือละสักยะ สักยทิฏฐินะวิจิกิจฉาศีลตปรามาสอันนี้ก็ถือว่าเป็น นะถ้าเข้าเห็นอารมณ์อันนี้ก็จะถือว่า อยู่ในมรรคของพระโสดาบันนะแล้วถ้าทำเข้มข้นไปอีกมีใจที่ชอบบริจาคสละออกเห็นความเดือดร้อนของผู้อื่นแล้วชอบยื่นมือเข้าช่วยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นพระสกิทาคามี ถ้าละสังโยชน์ต่อไปอีกนะละกามฉันทะคือความพอใจในในกามอันมีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แล้วก็กามารมณ์อันนี้ก็แล้วก็พยาบาทหรือว่าที่เรียกเกือบโกรธนะปฏิฆะต่างๆก็เรียกว่าเกือบโกรธอันนี้ก็เป็นของอนาคามีนะ <coughs>
อืมครับ
ถ้าเห็นก็ไม่ต้องคิดมีอะไรที่ต้องคิดไหมถ้าเราเห็นไม่มีสักสิ่งอย่างเลยถ้าเราเห็นแล้วก็ไม่ต้องคิดแต่ถ้าเราไม่เห็นนี่เราต้องคิด
ครับ อืม ครับ ครับ
คิดเอาจากประสบการณ์จับแพะชนแกะไปตรงบ้างไม่ตรงบ้าง
อืม ครับพระอาจารย์พูดว่า วิปัสสนาเป็นเป็นยอดอะไรนะครับญาณ
เป็นยอดของญาณ
เป็นยอดของญาณเอ่อการเห็นความคิดนี่เป็นยอดของญาณกำลังกำลังจะถามกำลังจะถามพระอาจารย์อยู่พอดีว่าคือเห็นเขา
ถูกต้อง
เห็นเขาแสดงออกถึงการบรรลุธรรมกันในแบบต่างๆแล้วญาติโยมเนี่ยก็มีหลากหลายระดับหลากหลายเลเวล บางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจไปเลยเนี่ยผมที่ผมเคยเห็นนะว่าบรรลุธรรมเนี่ยถึงขั้นว่าต้องมีคุณวิเศษชนิดที่ว่าต้องแสดงฤทธิ์ได้เลยหรือว่าต้องมีวิชาสามเลย จะมีอาสวัคยานอย่างเดียวไม่ได้ต้องเห็นอดีต ตัวเองเห็นอดีตคนอื่นต้องรู้การเกิดการตายของสัตว์คือล็อกสเปคเลย จะมาเห็นความคิดเนี่ยทำความรู้สึกตัวเห็นความคิดแล้วบรรลุธรรมเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงเขาว่าเห็นความคิดเป็นเหตุให้บรรลุธรรมได้อย่างไร ครับ
ไอ้การบรรลุธรรมเนี่ยเรามาฟังก่อนเรามาดูว่าไอ้บรรลุแปลว่าอะไรบรรลุแปลว่าผ่าน
ครับ
นะบรรลุแปลว่าผ่านบรรลุธรรมนี่ก็คือบรรลุอารมณ์ในใจเรานี่แหละ
อืม ครับ อืม
อารมณ์ที่ผูกมัดเราให้อยู่กับโลกให้เกิดให้ตายเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านเรียงไว้เป็นสิบอย่างที่เรียกว่าสังโยชน์สิบ การเห็นความคิดเนี่ยเริ่มจากสักกายทิฏฐิเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นโสดาบันได้มันต้องรู้ว่ากายเรามันประกอบด้วยกายด้วยใจดินน้ำลมไฟนะอันนี้เราเดินจงกรมญาติโยมเดินจงกรมก็เห็นโอ้มันมีความคิด
อืม
มันคิดร้อยแปดพันเก้าเรื่องเห็นว่าโอ้มันไม่ใช่ปากกายแท่งทึบนี่ อันนี้ก็คือเห็นอย่างนี้ก็เป็นโสดาบันได้แล้วเริ่มจะเป็นโสดาปัตติมรรคแล้วเห็นไหมอานุภาพของความคิดเห็นความคิด
เออ ครับ อืม อ
นะต่อืไปความคิดอันละเอียดจนถึงอรหัตมรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นมานะทิฏฐิอะไรต่างๆมันก็แสดงตัวออกมานะตามนั้นแหละนะสมมุติว่าอ่ะพระอาจารย์จะบอกง่ายๆนะเพราะสังโยชน์ทั้งสิบข้อไปจำกันก็ยุ่งยากแต่ถ้าใครขยันจะจำก็จำได้เพราะมันก็ไม่ได้เกินความสามารถถ้ามีมรรคผลนิพพานเป็นที่ตั้งนะ
ม อืม อืม
โสดาบันเนี่ยก็บอกว่าเห็นความคิด เห็นความคิดเนี่ยลงสู่กระแสโสดาบัน
อืม
ถ้าเห็นเวทนาเรียกว่าลงกระแสของ อนาคามี เพราะอนาคามีนี่เอาพ้นสัญชาตญาณตัวเองได้พ้นโกรธและพ้นการหิวกามอยากกาม
อืม อืม
นะการเสพกามเนี่ยพอจะตึกขึ้นมา
อืม
สังขารเนี่ยตัวมันใหญ่สังขารความคิดเนี่ยมันเห็นปั๊บผู้ภาวนาเนี่ยเห็นปั๊บเลยเห็นได้ง่ายแต่เวทนาเนี่ยมันซึมๆมาเห็นได้ยาก
ครับ อืม อืม
ฉะนั้นจะพ้นอนาคามีมันก็เลยลำบากมันต้องรู้ทันกินทันกาม
อืม
นะ
อืม
มันรู้ทันกามทันโกรธเกือบจะโกรธเนี่ยโกรธเนี่ยมันหยาบไปแต่อนาคามีเนี่ยก็พ้นตั้งแต่เกือบโกรธ
ครับ
ตั้งแต่เคืองแล้วนะเคืองนิดเคืองนิดเดียวก็หยุดไปเลยเบรกหยุดจึกไปเลยนั่นแหละอนาคามี
อืม ครับ อืม
นี่คืออานุภาพของการเห็นความคิดถึงจะบรรลุธรรมได้
ครับ
ไม่มีการบรรลุธรรมโดยอาการอื่น ถ้าบรรลุธรรมอื่นอย่างเจโตวิมุตติจิตออกออกจากร่างปั๊บมันจะกลับมาโง่อีก
อืม อืม
ทีนี้
อืม
สมมุติว่าเออเมื่อกี้พระอาจารย์พูดถึงไหนนะว่าอยากเป็นโสดาบันสกิทาคามีบรรลุธรรมการโดยการเห็นความคิด
ครับ ครับ
อนาคามีบรรลุธรรมโดยการเห็นเวทนา
ครับ
แล้วพระอรหันต์บรรลุธรรมโดยการเห็นทิฏฐิ
อืม
ทิฏฐินี่เป็นตัวใหญ่เลย
ครับ
อีกภาษาหนึ่งก็เรียกว่าผู้รู้ก็ได้นะผู้รู้ที่นะแปลว่าทิฏฐินี่ก็มีลักษณะตัดสิน
อืม ครับ
เช่นตัดสินว่าศาสนาพุทธดีกว่าศาสนาอื่น
อืม อืม
ศาสนาพุทธเลวกว่าศาสนาอื่น หรืออะไรแล้วก็ตัดสินตัวไหนตัดสินล่ะทุกอย่างไม่มีอะไรดีกว่าอะไรเป็นแต่ธรรมชาติ
อืม อืม
เป็นแต่ตั้งมั่นอยู่อย่างนั้นดินก็เป็นดินน้ำก็เป็นน้ำไฟไม่มีดินดีกว่าน้ำน้ำโดยมองของสายตาธรรมชาติแล้วไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรผิดมีแต่เป็นเช่นนั้นเอง
อืม ครับ
เออ อย่างเงี้ย
ลักษณะของทิฏฐิครับ ลักษณะของทิฏฐิเนี่ยเป็นลักษณะของการลงความเห็น
อืม
เป็นอาการลงความเห็น
อืม
แต่มันไม่พ้นการลงความเห็นนี่มันไม่ใช่การเห็น มันเพียงแต่จะย้ำ
ใช่
มันจะเพียงแต่จะย้ำตัวเองให้ว่า เออ ฉันจะเชื่ออย่างนี้แหละ นี่ในใจลึกๆจะเป็นอย่างนี้
อืม ลงความเห็นแล้วลงเสร็จแล้วเอาไปไว้ที่ไหนลงที่สัญญา
ครับ อ๋อ
อาสวัคยานก็อยู่ที่สัญญาขันธ์นี่แหละ
ครับ
เอออยู่ที่สัญญานั่นก็เราก็เรียกว่าอาสวัคยานต่างๆสัญญานั่นแหละ
อืม อาอาส อาสวะกิเลสใช่ไหมครับอาสวะกิเลส
อาสวะกิเลสนะเออเออใช่พูดเลยอาสวะกิเลสนั่นก็อยู่ที่สัญญานะ
ครับ อืม ครับ
เป็นนิสัยเป็นอนุสัยเนือนนอนเนื่องอยู่เลยเจอปั๊บตัดสินปั๊บเจอปั๊บตัดสินปั๊บ
อืม
นะ
อืม
ทีเนี้ยเมื่อเราคิดตรึกได้แล้วตกลงเป็นทิฏฐิแล้วก็เก็บไว้ที่ขันธ์ห้านี่แหละ
ครับ
ซึ่งขันธ์ห้าเนี่ยเขาจะทำอะไรเขาจะเผาทิ้ง
อืม
วันสองวันปีสองปีนี่แหละ
อืม
ไม่จะเก็บไว้ได้ยังไงตัวนั้น เออเห็นไหมล่ะเนี่ยทิฏฐิมันมีความหลงมันก็จมอยู่ในขันธ์ห้านั่นแหละนะ
<chuckles> อืมครับ <chuckles>
ทีนี้ ถ้าไม่เรียกว่าอาการบรรลุธรรมบรรลุได้ด้วยอาการอย่างนี้ แล้วก็ไม่เชื่อพระเจ้าว่าวิปัสสนาญาณน่ะเป็นยอดของญาณ
อืม
ก็ไม่มีอะไรจะคุยกันแล้ว
<chuckles>
จะพูดยังไงพระพุทธเจ้าเลยบอกว่า
ครับ
บัญญัติว่าภิกษุที่แสดงฤทธิ์อวดอุตริมนุธรรม
ครับ
ถึงจะมีอยู่ในตนจริงๆท่านปรับอาบัติทุกกฎเหมือนกันนะเพราะอะไร
อืม
เพราะบางทีท่านปฏิบัติสมาธิถึงขั้นเข้มข้นมีคุณวิเศษได้แล้วแต่ยังไม่เป็นพระอรหันต์คนก็แห่ไปฟังแห่ไปดู
อืม
แห่ไปให้เป่าหัวให้อะไรให้ต่างๆนี่ท่านบอกไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้แสดงอย่างนั้น
อืม ครับ อืมท่านก็ปรับอาบัติอืม
ท่านปรับอาบัตินะปรับอาบัตินะ
ครับ อืมเพราะท่านกลัวท่านกลัวจะเสียงาน
รู้จะเสียงานของท่านต้องพาสัตว์ข้ามพ้นต้องพาสัตว์ไปถึงมรรคผลนิพพานมัวแต่ไปบ้าพระมีฤทธิ์อยู่ก็ตายพอดี
ครับ อืมครับ
นี่แหละเป็นยอดแห่งธรรม
ครับ
ฉะนั้นปฏิบัติธรรมถ้าไม่เห็นจิตเห็นใจตัวเองนะไม่มีทางบรรลุ จะบรรลุด้วยอาการแบบไหนล่ะ
อืม
จะบรรลุด้วยอาการแบบไหนถึงจะบรรลุลักษณะของเจโตวิมุตตินะแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาดูให้ชัดอีกเหมือนเดิม
อืม ครับแต่ได้เปรียบหน่อย
อืมแต่ได้เปรียบหน่อย
ได้เปรียบหน่อยเออเพราะมันไม่ต้องซ้ำ
พระอรหันต์นี่ถ้าถ้าแบ่งเป็นจำแนกเนี่ยท่านก็บอกว่าโอ้พระอรหันต์มีตั้งสี่เหล่านะสุขเปสโกท่านปฏิบัติแบบเรียบๆง่ายๆเห็นความคิดก็บรรลุได้นะวิปัสสนาญาณทั้งเก้า
ครับ อืม
วิชาสามรู้เลิกอดีตได้รู้การเกิดการตายของสัตว์มันมีอาสวัคยานเกิดขึ้นตัดได้เลยนะ
อืม
แล้วก็มีพระอภิญญาหกแสดงฤทธิ์ได้และปฏิสัมภิทาเนี่ย ท่านก็มีเพิ่มอีกสี่อย่างนะก็เรียกว่าเก่งในอรรถเก่งในธรรมมีปฏิภาณแล้วก็มีการจำแนกภาษาได้ถูกต้องชัดเจนนะเก่งในภาษานิรุต
อืม อืม อืม
แต่ยังมีพระอรหันต์อีกประเภทหนึ่งเรียกว่าพระอุปโตภาค
อืม
อุปโตเป็นภาษาบาลีแปลว่าสองอุปโตภาคคือบรรลุทั้งสองภาคเลยทั้งเจโตวิมุตตินะเจโตวิมุตติแล้วก็ปัญญาวิมุตติ
ครับ อืม ครับ
ท่านหลุดออก
อืม
ด้วยกำลังของเจโตแล้วกลับมาดูนี่กูติดอะไรวะ
อืม
กูติดบ่วงอะไรวะมันมีบ่วงไงว่าแกะดูนะแกะดูเอ๊ะนี่มันติดโอ้มันเข้าไปตรงขามันล็อกตรงนี้เหรอไอ้ตรงนี้มันคืออะไรนั่นอันนี้เรียกว่าพระอุปโตภาคมันก็มี
อืม อืม
นะ
ครับ
โดยพิสดารแล้วมันมีเยอะนะการปฏิบัติธรรมอย่าไปยึดติดอ๋อพระต้องมีฤทธิ์มีอะไร
อืม ครับ
มีฤทธิ์หรือไม่มีฤทธิ์นะ
อืม
ใช่ใช่
กำจัดด้วยความคิดมันกำจัดได้เพราะรู้สึกตัวเหตุผลไม่สามารถใช้กับกามฉันทะและ พยาบาทได้เลยนะและปฏิฆะได้เลย
เพราะ ครับเพราะมันเป็นญาณเหมือนกันคือสัญชาตญาณ
มันเป็นญาณเหมือนกัน มันก็สัญชาตญาณ
ใช่ครับ อืม
มันไวมากไวขนาดเราไม่มีทางจะจะมันสูสีกันนะ
สูสีกันใช่
ต้องสูสีกันต้องเห็นให้ละเอียดถึงจะละกามฉันทะและละปฏิฆะได้เขาเรียกว่าอารมณ์เกือบโกรธเนี่ยถึงจะละมันได้เพราะมันเป็นสัญชาตญาณ
อืม
ทีเนี้ยเมื่อพ้นสัญชาตญาณของสัตว์สัตว์มนุษย์แล้วท่านจะบอกว่าพ้นจากโลก ไม่กลับมาเกิดอีกแล้วไม่ยินดีในความเป็นมนุษย์อีกแล้ว
อืม อืม
เพราะเราได้ฆ่าตัวสำคัญของมนุษย์ทิ้งแล้วตัวสำคัญของมนุษย์คือหาอยู่หากินกามฉันทะแล้วก็
อืม
เออเขาเรียกว่าการป้องกันตัวเองป้องกันภัยปฏิฆะ
อืม
ฉะนั้นทุกครั้งที่เราโกรธนะ เราล้วนแต่เริ่มจากสิ่งที่ไม่ถูกใจเราเช่นว่ามีการคุกคามทั้งในแง่ของกายภาพและในแง่ของทิฏฐิ
อืม
ที่เขาบอกว่าเราปฏิบัติอย่างนี้ไม่ถูกปั๊บขึ้นมาเลยมันป้องกันตัวเองอัตโนมัติ
อืม อืม
อันนี้ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปรบราฆ่าฟันมันแค่มองให้เห็นมันเรียกว่า
อืม
กิเลสทั้งหลายมัน ละได้โดยการเห็น
อืม
พระอาจารย์อยากให้ทุกท่านเข้าใจประเด็นนี้
ครับ
เราไม่มีหน้าที่ว่าทำอะไรกับมัน
อืม
เรามีที่แค่เห็นมัน
อืม
เมื่อเห็นมันปั๊บไม่เกิดกลัวมันหยุดเพลินกับมันให้รู้ว่า
อืม
นี่เป็นแค่สังขารธรรม
อืม
ขันธ์ห้าของเราเนี่ยมันมีสังขารธรรมที่ละเอียดคือความคิดนั่นเองบางทีตัวนี้อย่าเพิ่งไปจมในพยัญชนะมากเกินไปนะถ้าพระอาจารย์พูดว่าความคิดความรู้สึกความยินดีมันคืออันเดียวกัน
ครับ อืม ครับ
ก็คือความคิดที่มันเกิดในขันธ์ห้านั่นแหละทีนี้ภาษามนุษย์ก็พยายามจะตะล่อมตะล่อมเพื่อชี้ทางสู่โลกุตระนั้น
อืม
ฉะนั้นถ้าปฏิบัติแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวก็จะเอาพยัญชนะไปตั้ง แต่คิดว่าญาติโยมที่ฟังคงจะพ้นจุดนั้นไปแล้ว
อืม
นะ
อืม
เอาเป็นว่าความร้อนเราชี้ไปเห็นเจอความร้อนเฉยแต่ร้อนอยากทราบต้องจับเองมันถึงจะรู้จะซาบซึ้ง
อืม
ความเค็มความหวานความโกรธ แค่พยัญชนะมันไม่ซาบซึ้ง ต้องโกรธ
อืม
เนี่ยสังสังโยชน์ข้อที่เบื้องกลางๆเนี่ยนะเรียกว่าพวกกามฉันทะและปฏิฆะเนี่ย เราต้องข้ามมันต้องเห็นมัน จะมานั่งนึกเอาจินตนาการเอาในหนังสือแล้วถ้าเจอมันเราจะทำงั้นนะจะแผ่เมตตานะถ้าโกรธขึ้นมาอันนั้นไม่ทันกิน
อืม
เพราะมันเป็น ระดับญาณ เราก็ต้องเห็นทันมันนะที่พระอาจารย์บอกว่าตอนต้นว่าจะอยากจะให้ชี้เห็นว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ของลึกลับ บางคนเคร่งศาสนาเกินไปจนคิดว่าโอ้โหมันเป็นของพิเศษ
อืม อืม
แต่อันนี้คือเรื่องการแพทย์
อืม
มันหาอาหารสืบพันธุ์มันเป็นอยู่ในยีนใน ดี เอ็น เอ ของสัตว์มนุษย์ ในการป้องกันตัวเองต่างๆมันมีเครื่องป้องกันเช่นเจอความมืดมันก็บอกอย่าเข้าไปนะครับเพราะอันตรายมันมี
อืม
ทีนี้ไอ้ปฏิฆะนี่คือความมันเกือบโกรธมันจะโกรธ
อืม อันนี้เราก็ตีแผ่ครับ
แต่ถ้าโสดาบันนี่อาจจะโกรธไปเลยแต่ไม่ไม่ฆ่าใครแต่
ครับ
จิตที่มีสติสมาธิ ความรู้สึกตัวพอเหมาะพอเจาะปั๊บพอถึงขั้นอนาคามีจนเห็นเกือบโกรธนี่เขาเรียกว่า ถึงอนาคามีผลแล้ว
อืม
ระงับมันได้
อันนี้พระอาจารย์พระอาจารย์ต้องการเปิดเผยเบื้องหลังมัน เปิดเผยเบื้องหลังแผนการมันว่าจริงๆมันมันเป็นระดับสัญชาตญาณนะแล้วมันมา ป้องกันตัวเองนะพอเรารู้เบื้องหลังตัวนี้ปุ๊บเราจะได้สู้มันถูกหนึ่งมันเป็นสัญชาตญาณมันอัตโนมัติเราไปใช้ความคิดนะความคิดไม่ใช่อัตโนมัติ ตัวความคิดไม่ใช่อัตโนมัติไม่ใช่คู่ชกของมันการพิจารณาไม่ใช่คู่ชกเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ระดับวิปัสสนาญาณคือเห็นมัน การเห็นมันก็คือที่เรารู้สึกตัวและเห็นอาการจึ๊กขึ้นมาเกือบโกรธเห็นอาการกามวิตกขึ้นมากึกก็มันจะอยากจะกินเราแค่เห็นมันแล้วไม่เกิดกรรมภพ ก็คือจบตัวตัวตัวทำลายกรรมภพไปใช่ไหมอาจารย์
อันนี้นะไปไปหัดดูนะถ้าใครกำลัง
อืม
ตัดตัดกามตัดโกรธอยู่นะเวลามันเกิดปั๊บมันปุ๊บมานะแล้วโยมอย่าหลงกลนะโดยเฉพาะผู้ชายนะมันไม่ได้อยู่ว่าอีนั่นอ้วนอีนั่นขาวอีนั่นใหญ่อีนั่นเล็ก
อืม อืม
มันไม่ได้เกิดตรงนั้น นะไอ้กามราคะเนี่ยนะ
อืม
มันเกิดที่ใจเราไปดักเจอที่ใจมันได้ประสาทอัตโนมัติมันขึ้นเพราะว่ามันมีอารมณ์มันมีปฏิฆะทางมันมีปฏิกิริยาทางกายขึ้น ถ้าเจอเจออะไรก็ได้เจอกามราคะกับเจอปฏิฆะเนี่ย
ครับ
อาการทางกายมันขึ้นเลย
อืม
โกรธปั๊บจึ๊ก ใจสั่นใจเต้นเร็วหัวใจทีอันนั้น
อืม
ถ้ากามราคะเกิดปั๊บขึ้นมาเลยปุ๊บเรารู้เลยทั้งชายทั้งหญิงจะรู้เลยมันเป็นสัญชาตญาณให้ทราบว่าสองอย่างนี้ของอนาคามีนี่เขาเอาชนะสัญชาตญาณก็เลยว่าไม่ต้องกลับมาเกิดในอัตภาพมนุษย์อีกแล้ว
อืม
ถ้าตายก่อนเสร็จแล้วก็ไปบรรลุชั้นสุทธาวาสไปเลย นะ
อืม
เพราะว่ามันหมดปัญหาเรื่องขันธ์ห้าแล้ว เหลือแต่ว่าใจอันละเอียดเท่านั้นเองนะเรียกว่าตัดกายได้แต่ใจยังไม่ได้ตัดนะ
อืม อืม
เรียกว่าเรียกว่าของพระอนาคามีนะลองทำดูนะอันดับแรกต้องปรารภที่จะออกจากกามก่อนละนะ
อืม อืม
ทีนี้วันนี้ก็มาเริ่มนะวันนี้เราก็จะมาอธิบายต่ออีกนะเรียกว่าเป็นสังโยชน์เบื้องสูงของพระอรหันต์เรียกว่าอรหัตมรรคนะเพื่อความเป็นพระอรหันต์นะพระอรหันต์นั่นก็เป็นชื่อใส่เฉยๆเพราะว่าให้รู้ว่าเออถ้าพูดกันนะอยากเป็นพระอรหันต์อยากหมดกิเลสสิ้นเชิงต้องปฏิบัติเดินจิตยังไงกัน นะ
อืม
ข้อที่หนึ่งถ้าโยมทำความรู้สึกตัวไปนะโดยถูกต้องนะไม่ว่าจะเป็นแบบอานาปานสติ อยู่ที่กายคือลมหายใจแต่อานาปานสติเนี่ยพระอาจารย์อยากจะเตือนนิดหนึ่งเพราะทำผิดกันเยอะ ผิดแล้วอาจจะถูกก็ได้ใครที่เดินทางอานาปานสตินะฟังนะ ฟังนะว่ามันอาจจะผิดถ้าไม่ผิดก็ไม่เป็นไรพูดไว้เรารักกันเลยพูดไว้
อืม อืม
ถ้าไม่เตือนกันมันจะหลงจนตายนั่นแหละนะ
อืม
ก็คือการที่ตามลมหายใจเนี่ย เรียกว่าดูร่างกายหายใจมันจะได้สองอย่างได้กายานุสติและได้สัมปชัญญะละเอียด แต่ถ้าตามลมหายใจอย่างเดียวเนี่ยหายใจเข้าออกอยู่นะมันจะแคบแล้วเราจะหลง
อืม อืม
เราจะหลงอะไรหลงไปตกภวังค์หลงนิมิตต่างๆ ฉะนั้นถ้าให้ดีนะอานาปานสตินะให้กระเถิบมาทางดูลมหายใจ ที่พระอาจารย์เคยบอกท่านเมื่อสิบปีก่อนนะนอนนอนปั๊บเห็นหมามันหายใจดูมันหายใจนั่นแหละ
อืม
นะ
ให้ให้ดูร่างกายหายใจให้ถึงจุดที่ดู
ให้ดูร่างกายหายใจเราอย่าไปหายใจ
อืม
เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า อานาปานสติเนี่ยเป็นกรรมฐานของมหาบุรุษ
อืม
ไม่ใช่สักแต่หายใจอย่างเดียว
อืม
อย่าขวนขวายหาลมวรรคทองในพระไตรปิฎกท่านบอกอย่าขวนขวายหาลม
อืม อืม
แต่ของเรามาแปลความหมายผิดเนื่องจากแปลจากภาษาบาลีมาเป็น เป็นเป็นภาษาไทยอีกมันก็เลยผิดไปเยอะนะก็เลยทำให้ไม่ได้ผลอันตัวแล้วพอทรงฌานปั๊บเนี่ย
ครับ ครับ
ข้อเสียของทรงฌานนะเช่นว่าข้อดีและข้อเสีย จิตเอ่อสังขารมันจะระงับ มันไม่ฟุ้งซ่านเมื่อไม่ฟุ้งซ่านติดต่อกันก็นึกว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์
อืม อืม
แต่ถ้าเจอใครไปกวนบาทาเยอะๆมันขึ้นมาเลยตัวนี้ฉุนเยอะๆโดยเฉพาะเรื่องทิฏฐิเพราะมันไม่ได้เป็นพระอรหันต์จริงแต่มันสงบ
อืม อืม
มันสงบเพราะไปติดลมหายใจแล้วมันสงบ
อืม
อันนี้ข้อสังเกตนะอันนี้ฝากกันรักกันเลยเตือนรักกันเลยบอกนะ
อืม
มันสงบแต่มันไม่รู้เรื่องมันไม่ได้เสียงนกเสียงกา สังเกตง่ายๆเลยนะถ้าอานาปานสติเนี่ยจะไม่ได้เสียงนกเสียงกา ถ้าทำผิดนะ
อืม
ที่ทำถูกมันก็มีเยอะ
ครับ
แต่เตือนไว้เพราะมันมันเป็นคาบเกี่ยวกันเลยทีนี้พอเราเจออารมณ์สงบปั๊บเราคิดว่าบรรลุธรรมแล้วไม่ใช่
ครับ อืม
บรรลุธรรมมันจะเป็นอารมณ์สงัด
อืม
แต่อารมณ์สงบนี่ไม่ได้ยินเสียงนกเสียงกาเลย มันชัดอยู่แล้วตัวเป็นสมอเรือ
ครับ
ความคิดเป็นน้ำ ที่มันพัดมันโบกไปดึงไปพบนู่นพบนี้ แต่ถ้ามันดึงไปไหนก็แล้วแต่ถ้าเรารู้สึกตัวกายไว้นี่ก็เริ่มที่จะทำอรหัตมรรคได้เพราะเห็นของที่ละเอียด
อืม อืม
แต่จริงความยากไม่ได้ยากตรงนี้นะมันยากตรงอนาคามี
อืม ครับ
มันยากตรงออกจากโลก
อืม
ต้องอยู่ต้องกิน พอถึงอรหัตมรรคแล้วไม่ยากเป็นของที่ง่าย
อืม ครับ
พอถ้าจบอนาคามีเสร็จแล้วไม่มีใครตายคาอรหัตมรรคหรอกต้องเป็นพระอรหันต์
อืม
แต่มีน้อยที่กรรมมีก็ตายก่อนก็ไม่เป็นไรนะก็ตายไปต่อที่อนาคามีแต่อนาคามีนะพุทธเจ้าท่านบอกว่าเป็นผู้มีอาภัพมากหนึ่งในอาภัพสิบแปดอย่าง
อืม อืม
เพราะพรหมอนาคามีนาน แล้วสิ่งแวดล้อมเป็นใจสุขกายสบายใจมากเพราะไม่มีกายหยาบ
อืม
ต้องมาเลยนานนะพระพุทธเจ้าเกิดตายเกิดตายตั้งหลายพระองค์ก็ยังไม่ไม่บรรลุแต่ถือว่าไม่ทุกข์แต่ก็ปลอดภัยแล้วแหละ แต่พระเจ้ายังตีว่าเป็นผู้อาภัพ
อืมเพราะมันนานเหลือเกิน
เป็นผู้อาภัพสิบแปดอย่าง เออลองคิดดูสินะเป็นอนาคามีแล้วพอตายคาที่อนาคามีจะเลิกเป็นผู้อาภัพอีกนะ
อืม
นี่ นี่ก็เอาการบรรลุธรรมเป็นหลักเนาะ
ครับ
อาภัพแล้ว
<chuckles>
ทีนี้เรามาดูนะสังโยชน์เบื้องสูงสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ยมีอะไรบ้าง มีรูปราคะ
อืม
สังโยชน์ก็ถูกนะรูปราคะ รูปราคะนี่แยกเป็นสองอย่างนะ
ครับ
พอใจในรูปฌานเพราะเอากายตั้งรูปของลมหายใจละเอียด
อืม
ที่สังขารมาระงับ ก็ว่า พอใจในในรูปฌานหรือรูปราคะเนี่ยพอตั้งที่รูปเสร็จแล้วเนี่ยมันพอใจรูปลมหายใจละเอียด นี่ถ้ารูปวัตถุนี่ก็จะชอบของที่กลมกลึงเช่นเล่นบอนไซ
อืม อืม
จริงๆดูบอนไซแล้วมันเบิกบานนะชอบวัตถุที่เลี่ยงเก่าเหลาหล่อ
ครับ อืม
มันดูแล้วมันสบายใจไม่ชอบให้รกรุงรัง ก็คือสรุปแล้วก็คือรูปราคะคือพอใจในจิตที่สบาย จิตที่เป็นสมาธิ
อืม
อันนี้ก็รูปราคะ
นะหรือว่าพอใจในสิ่งที่สวยงามที่เป็นรูปที่มองเห็นเป็นรูป เช่นว่าสถาปัตยกรรมวัตถุสิ่งของข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นรูปเงางามตามอุดมคติของตัวเองนะ นี่เขาเรียกว่ารูปราคะนะเป็นสองอย่างพอใจในรูปฌาน
อืม
รูปฌานคือปฐมฌานถึงฌานสี่พอใจเพราะเพราะรูปมันสงบ
อืม อืม
ทีเนี้ยคนที่นั่งกินกาแฟติดร้านกาแฟน่ะอันนี้ก็รูปราคะเหมือนกัน
อืม
ไม่ได้ติดรสชาติกาแฟเท่าไหร่หรอกแต่มันมีความเพลิน
อืม
แล้วมาดูการแต่งร้านมันใจสงบ
มันมีความ ครับใช่
โต๊ะเก้าอี้จัดสวยเนี่ยต่างๆเนี่ยมันเข้าไปในร้านกาแฟพวกนี้เขาเรียกว่ารูปราคะ
อืม
รูปวัตถุ และรูปของนามธรรม
อืม
ติดอันนั้น ความสงบระงับของจิตมันเกิดขึ้นฌานสี่ลงมาแล้วก็ความ
อืม
ความสงบระงับของสังขาร
ครับ
การเข้าไประงับสังขารจะได้เป็นสุขอย่างยิ่งแต่มันระงับแบบนี้มันยังไม่เห็น สังขารที่ดับดันตัวที่เราจะไปเรียนมันดับไปด้วย
อืม
ฉะนั้นรูปนามต่างๆมันดับไปด้วย
อืม
ก็คือรูปที่ความคิดต่างๆมันดับไปด้วย
พื้นที่สูงบรรยากาศกับข้างล่างมันก็ต่างกันการหลุดพ้นในแต่ละอย่างแต่ละอย่างวิโมกข์เนี่ยมันมีบรรยากาศไหมพระอาจารย์มีสภาพ
โอ้บรรยากาศต่างกันรู้ไหมบรรยากาศเกิดจากอะไร atmosphere นะเกิดจากอะไรเกิดจากแสงสีเสียงกดกระทบของเราไป
อืม ครับ
นะ
ครับ
กายเรากดไปบรรยากาศหน้าหนาวก็อีกอย่างหนึ่งบรรยากาศหน้าร้อนก็อีกอย่างหนึ่งบรรยากาศฝนจะตกก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้คือบรรยากาศเพราะอะไรจึงสร้างบรรยากาศการรับสัมผัสเราหูตาจมูกลิ้นกายใจเราสร้างบรรยากาศเฉพาะของจิตขึ้นมา
ครับ อืม ครับ ครับ
ทีนี้การบรรลุธรรมเมื่อพ้นจากการครอบของขันธ์ห้านะมันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
อืม อ๋อ
บรรยากาศของสุขปิสโกก็อีกอย่างหนึ่งบรรยากาศของเตวิโชก็อีกบรรยากาศหนึ่ง
ครับ ครับ
บรรยากาศการใช้ทิพย์จักขุในการสัมผัสก็อีกบรรยากาศหนึ่ง
อืม
เพราะจิตมารับรู้บรรยากาศมันต่างกันไม่เหมือนกัน การเบาสบายต่างกันยิ่งห่างขันธ์ห้ามากยิ่งสบาย
ครับ อืม อืมครับ
บางคนก็ห่างได้แค่ถึงเวทนาตัดตรงเวทนาบางคนห่างถึงสัญญาเออถึงวิญญาณเลย
ครับ ครับ ครับ
ประสาทกาย
อืม
ไม่ปรากฏนะ
ครับ
ไม่ต้องไปกังวลกับมันนะ
อืม ครับ
นี่เรียกว่าบรรยากาศมันเปลี่ยน
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ อืมนอกจากจะมีความแข็งแรงต่างกันแล้วมันไปมันมันมันห่างได้ไกลห่างได้ใกล้ไม่เหมือนกัน
อืม
ครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของสติปัญญา ครับ
อ่า
อืม
เจริญพรทุกท่านนะเจอกันอีกวาระหนึ่งจริงๆแล้วการคุยเรื่องวิโมกข์นี่จะหนักไปทำทำความเข้าใจไว้ก่อน นะเรื่องราว
ครับ
ที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกบางทีมันเป็นภาษาที่เราไม่ค่อยเข้าใจบางท่านก็อาจจะทราบสัมผัสได้โดยการปฏิบัติอยู่แล้วนะแต่ว่าวันนี้ก็คุยถึงเรื่องวิโมกข์นี่ก็ไม่ใช่ของที่ต้องไปหนักต้องไปแบกอะไรกัน
ครับ
ทำความเข้าใจนิดหน่อยนะ
ครับ
คำวิโมกข์เนี่ยมันเป็นไวยพจน์คือความหมายเดียวกันนะความหมายเดียวกันกับวิมุตติกับนิพพานลักษณะของการดับตัณหาการไม่เร่าร้อนนั่นแหละคือวิโมกข์อาการของมันก็คือมันใจไม่เร่าร้อนนะเรียกว่าพ้นจากขันธ์ห้ามาได้นะถ้าเป็นตกเป็นทาสของขันธ์ห้าเป็นไงขันธ์ห้ากายใจมันบีบบังคับเรา
ครับ อืม อืม
เวทนามันก็บีบบังคับเรานะ ความอยากตัณหาต่างๆบีบบังคับเราทีนี้วิโมกข์ก็คือการพ้นจากการบีบบังคับแล้วนะสรุปแล้วมันคือวิมุตติแปลว่าการดับของตัณหานั่นแหละนะอันเดียวกัน
อืม ครับ อ๋อครับ
นะ
ครับ
ทีนี้วิโมกข์ ท่านก็มีหลายอย่างแต่ว่าอาจารย์คิดว่าจะมีประโยชน์กับคนทั่วไปก็เรื่องวิโมกข์สามนี่แหละนะ
ครับ
ที่ว่าวิโมกข์สามสามอย่างสามแบบนะ
อืม ครับ
แล้วก็มี อีกอย่างหนึ่งก็คือวิโมกข์แปดอันนั้นชั้นสูงเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างมีเวลาเลยก็คงจะคุย นะ
ครับ
ถ้าจะมีประโยชน์กับญาติโยมที่ปฏิบัติโดยเฉพาะญาติโยมอาสมบัณฑิตารามที่ว่ามาปฏิบัติกันนะ เราจะฟัง
อืม
ฟังเผื่อไปได้ยินที่อื่นก็พูดแล้วจะได้ไม่ต้องสงสัยนะจะได้ไม่ต้องสงสัยเรียกว่ามีความรู้เป็น
อืม